วันนี้เราอยู่ที่หัวข้อที่ สิบห้า แล้วครับทุกคนครับบทที่ สิบห้า นะฮะบทนี้ชื่อว่าแม่เหล็กนะครับและไฟฟ้านะครับเราจะมาเชื่อมโยงกันว่าไอ้แม่เหล็กไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเหมือนนะฮะหรือมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันพยายามที่จะมาใช้สมบัติอะไรร่วมกัน คือแน่นอนว่าการที่มันชื่อรวมกันในบทเดียวกันได้แม่งต้องมีสักอย่างร่วมกันถูกป่ะเช่นอาจจะเกิดปรากฏการณ์นะครับสักหนึ่งอย่างที่พบว่ามีแม่เหล็กเนี่ยทำให้เกิดไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดแม่เหล็กได้อะไรแบบนี้ อันนี้เขามีรูปไปดูเราเคยเห็นไหมตัวนี้ อ่าเคยเห็นพี่เคยเห็นแต่ในรูปเหมือนกันนะพอถ้าเกิดจะไปดูในหน้าต้องขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มั้งประมาณนี้นะครับปรากฏการณ์นี้ครับชื่อว่าออโรรานะครับตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดบริเวณขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้ ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าแสงเหนือโอเคอันนี้น่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่อย่างน้อยๆมันดังอ่ะพี่ว่ามันดังมากนะในในโลกเนี่ยไอแสงเหนือนี่ถือว่าดังมากแล้วก็มีมีหลายคนนะฮะอยากไปเห็นจริงๆนะพี่ก็อยากไปนะอ่าจะไม่ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะแถว阿拉สก้าก็น่าจะพอมองเห็นแล้วมั้ง ประมาณนั้น อันว่าโตไปทำงานมีตังค์ลองไปดูสักครั้งนะครับโอเคอ่าคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้ครับจะเห็นได้ชัดนะครับตอนฟ้ามืดบริเวณใกล้ๆขั้วโลกลักษณะเนี่ยบอกว่าคล้ายๆกับผ้าม่านสะบัดผิวไปผิวมาฮะมีสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีแดง เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งมันเกี่ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในบทนี้แต่พี่ขออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับให้เราเข้าใจหลักการของการเกิดออโรราก่อนนะ คือทำไมอ่ะทำไมประเทศไทยเนี่ยมองไปถึงไม่เห็นออโรราอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนทำไมต้องเห็นที่เฉพาะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เท่านั้น เหตุการณ์จริงเป็นอย่างนี้ครับโลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กอยู่โอเคไหมซึ่งสนามแม่เหล็กเนี่ยพี่อาจจะต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็นเวกเตอร์มันเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับมันต้องมีทิศทางด้วย โอเคนะมีทิศทางด้วยนะครับทีนี้ประเด็นของเราก็คือว่าสนามแม่เหล็กของเราครับมันจะมีทิศทางเนี่ยที่พอดีเลยมันจะมีทิศทางสักที่หนึ่งอ่ะอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้โอเคขอเล่าแล้วกันนะก็จะมีทิศพุ่งเข้ากับทิศพุ่งออกแบบนี้ พอดวงอาทิตย์นะครับทุกคนมันปลดปล่อยพลังงานออกมาใช่ปะที่มันส่งมาทางที่มันส่งมายังโลกเราอ่ะไม่ได้มีแค่แสงนะมันส่งต่อพวกประจุต่างๆมาด้วยอ่าพวกประจุบวกประจุลบนะครับถูกพัดพาออกมาเราเรียกว่าเป็นพายุสุริยะ อีตัวพายุสุริยะตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าโลกเราอ่ะไม่มีชั้นบรรยากาศแล้วก็ไม่มีเรื่องของอ่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ย พายุสุริยะพวกนั้นนะครับมันคืออนุภาคที่พลังงานสูงอ่ะมันพัดผ่านโลกทีนะอ้าบไหม้ทั้งแถบ โลกเราก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดาวอังคาร ก็คือจะเป็นดาวเคราะห์หินที่แบบไม่มีน้ำเลยอ่ะเพราะพายุสุริยะครับมันมีพลังงานสูงใช่ปะพอพลังงานน้ำมันตกกระทบน้ำทุกคนน้ำมันก็ระเหย แล้วก็เรียบร้อยกลายเป็นแก๊สลอยหายหมด ประเด็นก็คือว่าพอโลกเรามีสนามแม่เหล็กอะครับไออนุภาคมันมาใช่ไหมแล้วมันถูกพัดพาฮะให้มีการเลี้ยวโค้งนะครับตามทิศทางของสนามแม่เหล็กของเรานะแล้วก็เข้ามายังขั้วโลกเข้าไปยังขั้วใต้แบบนี้ โอเคพอพัดมาแล้วเนี่ยพลังงานมันจะลดต่ำลงด้วยทำให้ไม่เกิดไม่ส่งผลอะไรมาก แล้วสุดท้ายครับมันจะเกิดปรากฏการณ์นะครับเรียกว่าแสงเหนือแสงใต้ตัวนี้ขึ้นมาแหละ ไอแสงเหนือแสงใต้ตัวนี้เกิดจากประจุนะฮะเป็นประจุที่มาจากดวงอาทิตย์แล้วก็มาตกกระทบนะครับกับสนามแม่เหล็กของโลกโดนเบี่ยงเบนให้เข้าสู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไรแบบเนี้ยเออเราจึงไม่สามารถเห็นได้ในประเทศไทยใช่ปะเพราะประเทศไทยมีเส้นศูนย์สูตรนะฮะโอเคน่าสงสารนิดนึงนะ ดูต่อกันครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วกันว่าแผนผังเป็นยังไงบ้างนะโอ้เรื่องนี้มีแผนผังแผนผังด้วยนะครับบทอื่นไม่เห็นมีเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูตัวแรกกัน ตัวแรกเนี่ยคือแม่เหล็กก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกับคำว่าแม่เหล็กว่าแม่เหล็กคืออะไร เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนต้องมารู้จักนะครับคำว่าขั้วแม่เหล็กนะฮะ คำว่าสารแม่เหล็กนะฮะ และก็คำว่าเข็มทิศสามตัวนี้ก่อน ซึ่งจริงๆเนี่ยพี่เข้าใจว่านะครับเข็มทิศรู้จักอยู่แล้วแหละว่าคืออะไรใช่ปะอ่ะตามหลักการมันน่าจะพอเดาได้ว่าหลักการเป็นยังไง ไม่น่ายาก สารแม่เหล็กครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมานิยามครับว่าสารแม่เหล็กเนี่ยมีคำนิยามว่ายังไง ขั้วแม่เหล็กนะแน่นอนเรารู้จักว่าแม่เหล็กมันต้องมีขั้วถูกไหมฮะโอเคเนาะและแน่นอนเรารู้ด้วยว่าหนึ่งหนึ่งแท่งแม่เหล็กเนี่ยมีสองขั้วด้วยใช่ไหมเพราะว่าบางทีเอามาใกล้ๆกันก็ดูดกันบ้างบางทีเอามาใกล้ๆกันมันก็ผลักกันใช่ไหมครับดังนั้นน่าจะมีสองขั้ว หลังจากที่เราเนี่ยรู้จักคำว่าแม่เหล็กไปเรียบร้อยครับพี่ต้องพามารู้จักอีกหนึ่งคำนะครับคือคำว่าสนามแม่เหล็กเนี่ย สนามแม่เหล็กเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับกับคำว่าสนามไฟฟ้าใกล้มากใกล้มากเวลาเราเจอคำว่าสนามเนี่ยให้เราทุกคนนะครับนึกถึงพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งโอเคไหมซึ่งในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับจะเกิดแรงกระทำสักหนึ่งแรง แรงเนี่ยเป็นผลมาจากสนามของมันนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นแรงโน้มถ่วงครับเกิดจากสนามโน้มถ่วง แรงไฟฟ้าเกิดจากสนามไฟฟ้าโอเคปะเดี๋ยวเรื่องนี้เรารู้จักคำว่าสนามแม่เหล็กไปละงั้นน่าจะมีแรงอะไรด้วย ก็ได้ต้องมีแรงแม่เหล็กด้วยถูกต้องควรจะต้องมีอะไรแบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราหลังจากที่เราพูดถึงตัวของสนามแม่เหล็กเสร็จใช่ปะเราเนี่ยจะเอาคำว่าสนามแม่เหล็กนะครับไปอธิบายนะปริมาณทั้งหมดสองตัวด้วยกันพี่เอาดูตัวทางซ้ายก่อนครับตัวทางซ้ายเนี่ยชื่อว่าเส้นสนามแม่เหล็กนะฮะตัวนี้ เส้นสนามแม่เหล็กก็คือลายอ่ะมันจะเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็น magnetic line ก็คือเป็นเส้นของมันว่าเส้นทางการเดินทางของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราบอกแล้วเป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องทิศทางอยู่ละโอเค หลังจากรู้จักครับคำว่าเส้นสนามแม่เหล็กเสร็จปุ๊บเราจะมาดูครับคำแปลกๆคำหนึ่งนะชื่อว่า flux flux แม่เหล็ก และก็คำว่าขนาดของสนามแม่เหล็กอ่าไอ้คำว่า flux เนี่ยจริงๆแล้วบอกตามตรงนะฮะไฟฟ้าก็มีคำว่า flux ไฟฟ้าทางไฟฟ้าเหมือนกันแต่เราไม่พูดถึงเพราะมันเป็นหัวข้อที่ยังไม่สำคัญมาก และจริงๆเนี่ยครับเขาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามโน้มถ่วงเนี่ยก็มี flux ของมันเหมือนกันครับ เราจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามใดๆก็ตามแต่เนี่ยมี flux อยู่แล้วแต่แค่ไอ้ตัวนั้นน่ะสำคัญหรือไม่สำคัญถ้าไม่สำคัญเนี่ยค่อยไปค่อยค่อยไปเรียนรู้ทีหลังหรือใครก็ตามแต่ครับที่อยากรู้เพิ่มเติมลองไป search ได้เขาว่า flux ไฟฟ้าเขาว่า flux ของสนามโน้มถ่วงแบบเนี้ยก็มีเหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นครับที่เรารู้ทุกคนนะครับรู้จักคำว่า flux เรียบร้อยละเราจะเอานะครับไปสู่อ๋อต้องบอกเลยนะไปพูดถึงนะครับกฎการเหนี่ยวนำนะของฟาราเดย์นะครับแล้วก็กฎของเลนซ์มีสองคน เป็นสองคนที่ร่วมกันนะครับอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆทางไฟฟ้าแล้วก็แม่เหล็กขึ้นมา นำไปหาอะไรได้ครับ อี เอ็ม เอฟ จำคำว่า อี เอ็ม เอฟ ได้ใช่ปะ อี เอ็ม เอฟ เนาะคือแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมครับเป็นตัวที่แบตเตอรี่มันจ่ายออกมาถ้าเกิดวันนี้พี่ถามอีกครั้งได้ไหมขอถามหน่อยดิ อี เอ็ม เอฟ มีนิยามว่าไงฮะ พลังงานที่ประจุได้รับต่อหนึ่งหน่วยประจุเมื่อเคลื่อนที่ผ่านอะไร อ่าแบตเตอรี่นะครับหรือแรงกำเนิดไฟฟ้าก็ได้เมื่อวานหลังๆเราเรียนกันพี่บอกใช่ไหมแบตเตอรี่กับแรงกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยคนละตัวใช่ไหมคนละตัวนะแรงกำเนิดไฟฟ้าแท้จริงควรเรียกว่า generator นะครับอ่ามันแปลตรงตัวเลยนะแรงกำเนิดไฟฟ้า generator แต่ว่าที่เราใช้คำว่าแบตเตอรี่แทนเนี่ยเพราะว่าในปัจจุบันอะเราไม่เราคงไม่ใช้ generator ที่บ้านบ้านเราคงไม่มี generator นะครับแต่บ้านเรามีแบตเตอรี่แน่นอนใช่ไหมมันก็ไปเก็บพลังงานมาจากส่วนหนึ่งแหละจาก generator แหละครับแล้วก็มาปล่อยต่อเราเลยขอเรียกรวมๆว่าแบตเตอรี่เนี่ยเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้เหมือนกันโอเคตามนี้ซึ่งตรงนี้นะครับ อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมฮะจะพูดถึงอะไรต่อครับ อี เอ็ม เอฟ จะนำไปอธิบายนะครับทิศทางเนาะเอาเอาเอาใหม่ไปขอโทษ ต้อง อี เอ็ม เอฟ เนี่ยนำด้วยนะตรงนี้นะโอเคแล้วเอาพูดข้างบนก่อนแล้วกันนะครับข้างบนเนี่ยหลังจากรู้จักกับเส้นสนามแม่เหล็กเสร็จปุ๊บเราต้องมาดูครับทุกคนครับคำว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจากกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดตัวนำและก็สามารถหาทิศทางของสนามแม่เหล็กได้ คือสนามแม่เหล็กเป็นปริมาณที่ต้องบอกตามตรงว่าในม.ปลายที่เราเรียนกันเนี่ย เราเรียนแบบคร่าวๆมากเลย เราจะเรียนเฉพาะว่าสนามแม่เหล็กนะครับเกิดได้ยังไงแบบคร่าวๆเรียนว่าสนามแม่เหล็กไปคำนวณเลยยังไงแบบคร่าวๆแต่เราจะยังไม่คำนวณครับ ที่มาของการเกิดสนามแม่เหล็กคือจริงๆเนี่ยการจะเกิดสักอย่างหนึ่งมันต้องมีสูตรอะสนามไฟฟ้ามีสูตรใช่ไหม E เท่ากับอะไร K K อะไร R K คูณ Q แล้วหารด้วย R กำลังสองถูกต้องสนามแม่เหล็กในเรื่องนี้นะครับอาจจะเรียนเป็นสูตรเบาๆว่าเกิดจากอะไรแต่จะยังไม่ได้ลงลึกเพราะการลงลึกเนี่ยสูตรหลายๆสูตรจะไม่ต้องใช้การ integrate มาช่วยด้วยมันจะลำบากนิดนึงโอเค หลังจากนั้นครับตรงนี้ครับที่เรารู้จักนะไอ้ตรงเรื่องอะไรนะไอ้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมสนามแม่เหล็กนู่นนั่นเนาะเรานะครับต้องมาอธิบายคำว่าแรงแม่เหล็กก่อนจะรู้จักกับคำว่าแรงแม่เหล็กคืออะไรแรงแม่เหล็กเนี่ยจะกระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเนี่ยยังไง โอเคไหมฟังให้ดีนะ พี่บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าใช่ปะอันนี้รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมหัวข้อก่อนหน้า ถ้าเกิดเป็นแรงแม่เหล็กครับก็จะทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเหมือนกันว่ะเออแต่ทำยังไงอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันทิศทางคงต่างแหละคงต่างกับแรงไฟฟ้านะไม่งั้นคงต้องเสริมมาตลอดชีวิตนะครับก็น่าจะไม่ได้ หลังจากรู้จักกับแรงแม่เหล็กนะครับเราจะเอาแรงแม่เหล็กนะครับไปอธิบายครับว่ามันมีแรงอะไรกระทำต่อตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าบ้างสังเกตนะตอนนี้เขาพยายามเชื่อมโยงนะครับเพราะว่าแม่เหล็กกับไฟฟ้าเข้าด้วยกันแล้วนะโดยอาศัยปริมาณปริมาณหนึ่งชื่อว่ากระแสไฟฟ้าเห็นไหมฮะโอเคไหมเนี่ยเจอคำว่ากระแสไฟฟ้าและโดนแรงแม่เหล็กกระทำหรือว่าตัวนี้ครับเจอคำว่าแรงระหว่างลวดตัวนำนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ทุกคนจะพอเห็นภาพรวมนะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับย่อมต้องเกิดแม่เหล็กขึ้นโอเคป่ะไอ้คำว่าเกิดแม่เหล็กขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดเป็นปริมาณต่างๆยกตัวอย่างเช่นอาจจะเกิดสนามแม่เหล็กได้ครับหรืออาจจะเกิดเป็นแรงแม่เหล็กก็ได้ครับแล้วแต่ว่าตอนนี้เราคุยกันเนี่ยอยู่ในตัวนำแบบไหนโอเค จะขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วจากนั้นเราต้องไปอธิบายครับว่าทิศทางของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยคืออะไรคือเราเห็นแล้วใช่ไหมไอ้กฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ของเลนเนี่ยสามารถนะครับนำไปหา อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำนำไปหากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้โอเคหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากว่ามีกระแสไฟฟ้าแล้วครับที่สามารถสร้างให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เกิดแรงแม่เหล็กได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีสนามแม่เหล็กครับเราก็สามารถทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกัน โอเคไหมเขาจะบอกกลับไปกลับมานะกระแสทำให้เกิดแม่เหล็กได้แม่เหล็กก็ทำให้เกิดกระแสได้เหมือนกันอะไรแบบนี้อันนี้เรียกเป็นกฎของการเหนี่ยวนำนะครับ อ่ะซึ่งสุดท้ายท้ายๆนะครับ เราต้องมาอธิบายครับคำว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละเราจะอธิบายว่าทำไมอ่ะทำไมพอมีการหมุนขึ้นมานะครับมันถึงเกิดกระแสไฟฟ้าได้โอเคไหมครับโดยใช้หลักการของแม่เหล็ก ซึ่งตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นวันที่สามนะบทนี้พี่อาจจะขอสามวันเลยค่อนข้างจะเยอะมากโอเค แล้วก็สุดท้ายนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยรู้จักกับเรื่องของไอตัว อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำแล้วใช่ปะเราก็สามารถไปหาครับการใช้หลักการของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับสุดท้ายซึ่งเราจะพูดกันตอนท้ายๆเลยพี่จะขอแอบพูดนะครับถึงเรื่องของแรงแม่เหล็กต่อ หลังจากรู้จักแรงแม่เหล็กแล้วเนี่ยครับเราจะไปดูนะฮะการเคลื่อนที่นะครับของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าในสนามแม่เหล็ก เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าประจุเนี่ยครับเป็นประจุบวกสมมุติประจุบวกนะ ประจุบวกครับอยู่ในสนามไฟฟ้าเนี่ยต้องเคลื่อนที่ทิศทางเดียวกันกับสนามไฟฟ้าหรือตรงข้าม เดียวกันนะครับ ประจุบวกเคลื่อนที่ตามสนามไฟฟ้านะ ถ้าประจุลบอะ ตรงข้ามนะฮะต้องตรงข้ามต้องจำไว้นะแม่นๆนะครับขอทวนหน่อยนะ หลังจากนั้นครับเราต้องเอามาอธิบายครับคำว่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบทุกคนรู้จักโมเมนต์ของแรงคู่ควบใช่ปะเคยเห็นนี่เคยสอนอยู่ในเรื่องของโมเมนต์เป็นโมเมนต์นะครับที่เกิดเมื่อมีแรงสองแรงเนี่ยกระทำต่อวัตถุนะฮะแรงสองแรงนั้นมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามพี่ยกตัวอย่างคือการหมุนพวงมาลัยอะ พวงมาลัยรถยนต์เออเราต้องจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหมุนขึ้นหมุนลงทำไหมฮะและมือขวาออกแรงที่ขึ้นมือซ้ายออกแรงที่ลงซึ่งแรงสองแรงนี้ต้องเท่ากันโอเคไหมครับจะเกิดเป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบขึ้นมา ซึ่งโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยจะมีหลักสำคัญอีกอันนึงก็คือว่า เนื่องจากว่าแรงอ่ะมันเท่ากันอ่ะมันจะสมดุลแรงแต่มันจะไม่สมดุลโมเมนต์โอเคป่ะโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับมันจะสมดุลแรงแต่ไม่สมดุลโมเมนต์นะครับเอาแบบนี้ไว้เนาะจะมาอธิบายครับการสร้างนะครับอุปกรณ์นะสองตัวคือตัวแรกครับชื่อว่าแกลวานอมิเตอร์กับตัวที่สองคือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง และสุดท้ายเลยหลังจากทุกคนเนี่ยรู้จักทุกอย่างละ เรามาจะเออเราจะเอามาต้องบอกไงเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับมาอธิบายนะไฟฟ้าทั้งหมดสองแบบ แบบแรกคือไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งเรียนไปแล้วโอเคไหมเรียนไปแล้วในหัวข้อที่ผ่านมากับตัวสุดท้ายครับเป็นบอสใหญ่นะฮะบอสใหญ่ก็คือเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยมีเนื้อหารายละเอียดเยอะมากๆเยอะสุดเลยด้วยซ้ำในบรรดาไฟฟ้าทั้งหมดแต่ว่าเขาลดความสำคัญออกมาลงมาลดเหลือแค่เนี้ย ปกติเนี่ยซีรีส์ไฟฟ้านะครับไม่ต้องแบ่งนะฮะเป็นไฟฟ้าสถิตครับไฟฟ้ากระแสตรงนะครับไฟฟ้ากระแสสลับไฟฟ้าแม่เหล็กและก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นทั้งหมดห้าตัว ในตอนนี้เนี่ยเขายุบรวมฮะไฟฟ้าแม่เหล็กเนี่ยกับไฟฟ้ากระแสสลับไว้รวมกัน แล้วก็ลดความสำคัญของไฟฟ้ากระแสสลับลงมาเยอะซึ่งข้อดีก็คือว่าเราจะไม่เราจะไม่ต้องทำโจทย์ยากๆแบบเยอะๆวุ่นวายวุ่นวายเงี้ยไม่ต้องละแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าความรู้ของเรามันจะน้อยลงใครก็ตามที่ไปเข้ามหาลัยแล้วมาเจอต่อเนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องต้องกระเสือกกระสนเยอะขึ้นอะว่าง่ายๆเถอะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะนะครับก็พี่จะอธิบายนะครับในแนวของสสวทเป็นหลักแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนก็ตามที่เห็นว่าเออจะไม่ต้องเสริมมันก็จะพยายามเสริมแล้วกันนะครับจะไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะ หลังจากรู้จักคำว่าไฟฟ้ากระแสสลับครับปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยตัวแรกเลยคือคำว่าค่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับของกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์คืออะไรเดี๋ยวค่อยค่อยคุยทีหลังแล้วกัน การผลิตครับและการส่งไฟฟ้ากระแสสลับเราจะมาดูว่าทำไมอ่ะทำไมถึงต้องส่งเป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้วยมาเดียวการส่งเป็นกระแสตรงยังไงซึ่งเราให้ฟังเมื่อวานใช่ไหมระหว่างนิโคลัสเทสลานะครับกับตัวโทมัสอวาเอดิสันเนาะเอดิสันเนี่ยคิดค้นอาจจะว่าคิดค้นก็ไม่เชิงอ่ะแต่ว่า เป็นผู้มีแนวคิดริเริ่มแล้วกัน แล้วก็นับเป็นบิดานะครับแห่งไฟฟ้าไฟฟ้ากระแสตรงเนาะเออก็คือว่าเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับไฟฟ้ากระแสตรงเยอะ ในขณะที่เทสลานะครับเขาสนใจไฟฟ้ากระแสสลับเป็นหลัก ซึ่งสุดท้ายในปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับกันแล้วว่าแนวคิดของเทสลาเนี่ยค่อนข้างจะเอาไปใช้งานได้จริงมากกว่า เพราะไฟฟ้าใช้ตามบ้านก็กระแสสลับถูกป่ะ คือเวลาส่งไปกระแสสลับอะข้อดีก็คือว่าพลังงานอะมันลดลงน้อยถูกไหมส่งมาร้อยจูลเนี่ยอาจจะเหลือสักเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้าอะไรมาเนี่ยก็ดี แต่ไฟฟ้ากระแสตรงครับส่งมาร้อยจะเหลือแค่สิบอะไรเงี้ยอ่ะมันมีความต่างตรงนั้นเยอะ ก็เลยใช้ไฟฟ้ากระแสสลับมากกว่า แต่กระแสตรงก็ไม่ใช่ไม่ใช้ถูกป่ะใช่ไหมใช่ไหมโทรศัพท์เนี่ยชาร์จไปก็เป็นกระแสตรงนะ หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับไฟฟ้าออกมาก็เป็นกระแสตรงนะ กระแสตรงก็มีบทบาทอยู่นะครับ สุดท้ายครับมารู้จักกับคำว่าการแปลง อี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้ากัน หม้อแปลงไฟฟ้าในภาษาอังกฤษคือ transformer เราต้องไปดูว่าบางครั้งเนี่ยบ้านเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหม แต่ตอนมาจากการไฟฟ้าเลยตอนผลิตเลยครับมันอยู่หลักแสนโวลต์นะ เป็นแสนแสนโวลต์เลย แล้วก็ทำการลดให้เหลือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ได้ เข้ามาตามบ้านมันลดยังไงอะไรแบบนี้ โอเค อันนี้ก็ภาพรวมนะครับของทั้งหมดนะครับที่ใช้เวลาไปประมาณ สิบห้า นาทีในการพูดละ จะขอครับทุกคนครับมาดูที่คำถามสำคัญก่อนนะครับตรงนี้ ไอ้คิดว่าเบรกแรกได้เป็นการเกริ่นเป็นหลักแล้วกัน คำถามสำคัญครับคำถามแรกเลยที่เราต้องตอบได้หลังจากเรียนบทนี้จบนะครับ ก็คือว่าแรงแม่เหล็กเนี่ยเกิดได้ยังไง และตัวแรงแม่เหล็กตัวนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับปริมาณใดบ้าง และสัมพันธ์กันอย่างไร คำว่าเกี่ยวข้องกับปริมาณใดบ้างเนี่ยอย่างน้อยเราควรต้องรู้ก่อนว่าการจะเกิดแรงขึ้นได้นะครับ มันต้องมีคนโดนแรง ต้องมีประจุแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วเราพูดแล้วเนาะว่าต้องเป็นประจุนะครับที่มีไฟฟ้าด้วยทำไมต้องพูดไงต้องเป็นอนุภาคที่ประจุไฟฟ้าด้วยถูกปะเออมันถึงจะโดนแรงแม่เหล็กกระทำอะไรแบบนี้ จะไปดูกันครับว่านอกจากว่าอนุภาคที่ประจุแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมที่โดนแรงแม่เหล็กกระทำได้ แล้วคำถามที่สองครับถามว่าแม่เหล็กและไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง เอามาประยุกต์ยังไงในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าเยอะโคตรๆเยอะมากๆนะครับ เรื่องการประยุกต์ใช้แม่เหล็กและไฟฟ้านะ แต่ประเด็นคือมันเกี่ยวข้องยังไงเราต้องมาดู ใครเอ่ยเป็นคนสร้างอีกคนหนึ่งเช่นแม่เหล็กสร้างไฟฟ้าไหมหรือว่าไฟฟ้าสร้างแม่เหล็กไหมอะไรแบบนี้จะมาคุยกันนะครับในบทนี้นะ หัวข้อครับต้องบอกตามตรงว่ามีค่อนข้างเยอะอีกแล้วนะครับ ถ้าเราดูคร่าวๆจะมีทั้งหมดห้าหัวข้อ หัวข้อแรกครับทุกคนครับคือเรื่องของสนามแม่เหล็ก ซึ่งวันนี้ต้องจบหัวข้อนี้ได้อยู่ละอันนี้ที่ว่าได้จบให้ได้ในครึ่งเช้านะครับ ไม่เยอะขนาดนั้น เราจะไปดูกันว่าไอ้สนามแม่เหล็กนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเกิดที่บริเวณไหนได้บ้าง กับหัวข้อที่สองครับหลังจากรู้จักกับสนามไปแล้ว เราก็รู้จักกับคำว่าแรงกัน พออนุภาคที่มีประจุเนี่ยครับหรืออะไรก็ตามแต่นะที่มันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยสามารถเกิดแรงไฟฟ้ากระทำต่อมันได้ทั้งสิ้นเอาท็อปแรงแม่เหล็กนะครับโอเคแรงแม่เหล็กกระทำต่อมันได้ทั้งสิ้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยต้องเข้าสู่เงื่อนไขไหนบ้างถึงจะมีแรงแม่เหล็กเพราะเราก็รู้ใช่ไหม ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะโดนแม่เหล็กดูดอะเอาเมาส์วางไว้เฉยเงี้ยเอาแม่เหล็กมาดูดมันก็ไม่น่าไปป่ะเออเพราะมันพลาสติกไงปากกาเนี่ยถ้าเกิดเอาวางไว้เฉยเลยแล้วก็เอาแม่เหล็กมาดูดมันก็ไม่น่าไปไหมเว้นแต่จะดูดได้ที่เป็นโลหะถูกป่ะถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเดี๋ยวต้องไปคุยกันครับหัวข้อนี้จะคุยกันยาวนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ที่กะน่าจะเอาแค่สองหัวข้อนี้คือเรื่องสนามกับแรง แล้วเดี๋ยววันถัดมานะครับ เราจะไปคุยกันเรื่องของโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ ตัวนี้ อ่าแบบนี้นะไอ้ตัวนี้นะฮะ เมื่อก่อนหัวข้อเนี่ยเล็กมากนะครับ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึงละกลายเป็นหัวข้อใหญ่ได้อะเมื่อก่อนมันมันจะแบบอยู่ในกรอบเล็กๆนิดนึงเขาก็บอกมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เริ่มสำคัญละเพราะเอาไปใช้เป็นหัวข้อเขาเรียกอะไรเนี่ยเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญอะของการสร้างตัว generator กับตัวมอเตอร์ โอเค อันที่สี่ครับ อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่เหมือนกันครับ ชื่อว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะฮะ แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำ เราจะไปรู้จักกับกฎของฟาราเดย์กับกฎของเลนส์กัน ว่าสองคนนี้ครับบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องของแม่เหล็กเกิดขึ้นเนี่ย กระแสไฟฟ้ากับตัวของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรแบบนี้เราจะไปเข้าใจหลักการของมันกันนะครับ และสุดท้ายครับบอสใหญ่ใช่ไหมอย่างที่บอกเนาะคือเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เป็นบอสใหญ่ที่ถูกยึดอำนาจอ่ะมันก็จะมีเนื้อหาน้อยลงเยอะเลย แต่ว่าก็สำคัญนะพี่พี่เน้นมาก เพราะในมหาลัยบอกตามตรงว่าพี่เรียนมาเนี่ยถ้านับตั้งแต่ปีสองถึงปีสี่นะครับพี่เรียนไฟฟ้าแค่กระแสสลับเลย พี่ไม่เรียนกระแสตรงอีกแล้วสถิตก็ไม่เรียนอีกแล้วเพราะกระแสสลับมีอะไรหลายอย่างให้เรียนเยอะมากๆ มันเยอะมากจริงมีหัวข้อย่อยนู่นนั่นเต็มหมดเลย แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้อะคือแอปพลิเคชันออกมานะครับ เยอะมากๆจริงๆนะ นอกจากว่าเราจะมาใช้เป็นไฟตามบ้านแล้วเนี่ยเรายังต้องรู้ด้วยว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ถูกใช้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณ เพราะจริงๆเนี่ยลักษณะมันคือเป็นรูปคลื่น เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหนึ่งตัว ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในหัวข้อถัดไปคือเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย ความรู้ก่อนเลยที่ต้องมีครับทุกคนขอแอบดูหน่อยนะตัวแรกครับเราต้องรู้จักกับคำว่าปริมาณเวกเตอร์ต้องรู้ว่าเวกเตอร์คืออะไรซึ่งมีนัยยะ การเคลื่อนที่แบบวงกลมครับไอ้ที่มาได้ไงวะฟังดีนะคือแน่นอนเราต้องใช้แต่ว่าเกี่ยวกันตรงไหนอันนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ออกคือเรารู้ใช่ไหมการเคลื่อนที่แบบวงกลมอ่ะมันอยู่เรื่องการเคลื่อนที่ใช่ปะแต่หัวข้อเนี้ยเรากำลังจะเรียนเกี่ยวกับแม่เหล็กมันดูไม่ค่อยใกล้กันเท่าไหร่เลยนะครับแต่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าอนุภาคเนี่ยที่มันเคลื่อนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กอะครับมีหลายครั้งเหมือนกันที่มันเคลื่อนที่เป็นวงกลม เราก็เลยต้องเอาความรู้เรื่องการเคลื่อนเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมาใช้ อันที่สามครับโมเมนต์ของแรงครับโมเมนต์รู้จักอยู่ละไม่น่ามีอะไรเนาะโมเมนต์คือการหมุนใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้ครับมีอีกชื่อของโมเมนต์โผล่มาด้วยมันชื่อว่าอะไร torque ครับ torque กับโมเมนต์คือปริมาณเดียวกันเน้นนะครับตอนนี้คือปริมาณเดียวกันไปเลยซึ่งมันคือการหมุนเหมือนกันโอเคไหมฮะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะใส่โมเมนต์เข้าไปให้วัตถุเลยเราจะไม่พูดอะเราพูดเราใส่ torque เข้าไป แต่ว่าโมเมนต์เนี่ยเหมือนเป็นการที่เราต้องเอาแรงคูณระยะก่อนที่จะเกิดโมเมนต์อะทันปะแต่จริงๆสองตัวนี้คือตัวเดียวกันเป๊ะๆแค่หลักการในการพูดหรือว่าเวลาที่เขาจะพูดเนี่ยพูดคนละแบบแค่นั้นเองนะครับโมเมนต์เกิดจากแรงคูณระยะก่อนใส่แรงเข้าไปปั้งเกิดโมเมนต์อันนี้ทุกคนรู้ แต่ว่าคำว่า torque อ่ะเขาจะบอกว่าใส่ torque เข้าไปเลยใส่ torque อ่ะโอเคปะเราต้องให้ torque กับตัววัสดุนี้เท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนเมื่อวานเขาถามนะแบบนั้นนะครับ ประจุไฟฟ้าครับรู้จักอยู่แล้วครับสนามไฟฟ้าครับรู้จักอยู่แล้วครับต้องอธิบายด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดจากอะไรเนาะศักย์ไฟฟ้ารู้จักอยู่แล้วครับต้องอธิบายได้ว่าศักย์ไฟฟ้าสนามไฟฟ้าประจุไฟฟ้านะครับมีความเกี่ยวข้องกันยังไง อี เอ็ม เอฟ รู้จักอยู่แล้วและกระแสไฟฟ้าก็รู้จักอยู่แล้ว ทุกตัวตัวนี้เนี่ยเราเคยเรียนมาหมดแล้วทุกวันเลยโหแสดงว่าเราปูพื้นฐานกันมาแน่นมากนะฮะก่อนที่เราจะมาเจอคำว่าไฟฟ้าและแม่เหล็กนะ หัวข้อนี้เนี่ยไม่ควรจะมีตรงไหน blank นะครับถ้าเกิดเรารู้สึกตัวว่าตรงไหนที่ง่วงมึนๆอื่นๆเนี่ยตื่นเถอะขอร้องเพราะไม่งั้นเนี่ยหัวข้อนี้หายไปคะแนนหายเยอะครับอันนี้สำคัญมากครับเป็นหัวข้อใหญ่มากมันก็จะการรวมกันของสองบทใหญ่อะเออเนื้อหาจะแน่นมากเลย พี่จะขอเกริ่นนะครับในส่วนแรกก่อนละกันนะครับสำหรับเบรกแรกสั้นๆดูนะ เขาบอกว่าจากบทเรียนที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยนะ เราเนี่ยรู้จักคำว่าสนามไฟฟ้าไปแล้ว และก็รู้จักปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสนามไฟฟ้าไปแล้วคือเรื่องของกระแสนะครับเรื่องของความต่างศักย์นะครับเรื่องของพลังงานต่างๆพูดหมดละ บทนี้เนี่ยจะกล่าวถึงคำว่าแม่เหล็กและไฟฟ้าครับเราจะรู้จักกับคำว่าสนามแม่เหล็ก ผลของสนามแม่เหล็กนะครับกับอนุภาคที่มีประจุ และก็สนามแม่เหล็กเนี่ยกับตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เราจะมาดูว่าความสัมพันธ์ของสนามแม่เหล็กนะครับกับปริมาณทางไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเออเป็นยังไงแล้วก็นำผลนะครับของสนามแม่เหล็กเนี่ยไปใช้ในประโยชน์ด้านต่างๆเนี่ยใช้ไงบ้างแค่นี้เองใช้เยอะมากแค่เราไม่รู้ในแอร์จริงก็มีในเครื่องนู้นเครื่องนี้จริงก็มีทุกอย่างเลยแต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะครับ หัวข้อที่หนึ่งครับทุกคนครับเราจะมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับคำว่าสนามแม่เหล็กก่อนตัวนี้ อ่ะมีการเริ่มต้นนะครับว่าชาวกรีกโบราณใช่ไหมเออเวลาที่เราเรานึกถึงฟิสิกส์อะนึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงกรีกไว้ก่อนนะกรีกเนี่ยเป็นผู้ที่จะบอกเป็นคนวิชานี้ก็ได้นะฮะเพราะเขามีนักปรัชญาเยอะจะเพโตรจะอริสโตเติลจะใครพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์อยู่ฝั่งเขาหมดอะไรนักศาสตร์ด้านฟิสิกส์นะครับก็จะเกิดมาจากชาวกรีกนั่นแหละ ชาวกรีกโบราณครับค้นพบแร่ชนิดหนึ่งนะครับไอ้แร่เนี่ยสามารถดึงดูดเหล็กได้ เราเรียกแร่นั้นว่าเป็นแมกนีไทต์อันนี้คือคำเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรียกว่าแมกนีไทต์เหมือนแมกนีโต้รู้จักปะ X-Men อะเออ feel นั้นเลยคล้ายๆกัน ปัจจุบันครับเราจะเรียกวัสดุที่ดึงดูดเหล็กนะครับเรียกว่าเป็นแม่เหล็กเนาะตัวนี้ magnet อ่ามันคือวัสดุที่สามารถดึงดูดเหล็กได้นะฮะ ด้วยสมบัติการวางตัวของแม่เหล็กนะครับเขาบอกว่าจึงมีการประยุกต์นะฮะเอาไปสร้างเป็นเข็มทิศเพื่อใช้ในการบอกทิศทาง โดยมาดูรูปทางด้านขวานะครับเล็กน้อยตรงนี้เนาะดูดีนะ ถ้าเกิดพี่ถามว่าแม่เหล็กมีขั้วไหนบ้าง ห้ามตอบขั้วบวกขั้วลบต้องตอบว่าขั้วอะไร ขั้วเหนือขั้วใต้ดีมากครับ ต้องตอบว่าขั้วเหนือกับขั้วใต้นะครับห้ามบอกขั้วเหนืออ๋อห้ามบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับไม่มีเนาะ ถ้าเป็นบวกกับลบเนี่ยมันคือลักษณะของประจุถูกไหมมันคือสภาพของประจุนะครับถ้าเป็นแม่เหล็กต้องขั้วเหนือขั้วใต้เท่านั้นโอเค ทีนี้บอกว่าถ้าเราแขวนแท่งแม่เหล็กให้หมุนได้อย่างอิสระนะครับอยู่ในแนวราบดังรูปเอารูปด้านขวาตัวนี้ เขาบอกว่าอีตัวแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะวางตัวในแนวทิศเหนือทิศใต้เสมอ หมายความว่าอะไรครับโดยไอ้ปลายแท่งนะปลายแท่งนะฮะ ปลายแท่งแม่เหล็กที่ชี้ไปทางทิศเหนือเนี่ยเราจะเรียกว่าขั้วเหนือ ใช้อักษรตัวย่อครับเป็นตัว N ตัวนี้ ปลายอีกด้านนะครับชี้ไปทางทิศใต้เรียกว่าขั้วใต้ใช้ตัวอักษรย่อเป็นตัว S โอเคแค่นี้นะครับซึ่งขอบอกตามตรงก่อนว่าฟังดีนะฮะฟังดีนะครับอ่าตอนนี้มันคือแม่เหล็กขั้วใต้อันนี้คือแม่เหล็กขั้วเหนือโอเคไหม เขาบอกว่ามันจะชี้ไปทางทิศเหนือมันจะชี้ไปทางทิศใต้ อะไรแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าไอ้รูปเนี่ยครับ มันแปลกๆหรือเปล่า อ่ะค่อยๆดูต่อนะครับเขาบอกนี้นะอันนี้เรารู้แล้วว่าแท่งแม่เหล็กนะฮะอันนี้สำคัญนะครับแท่งแม่เหล็กสำคัญนะฮะมันจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้เสมอโดยจะไม่มีแม่เหล็กที่มีเฉพาะขั้วเหนือหรือขั้วใต้เพียงอย่างเดียว หมายความว่าอะไรแม่เหล็กหนึ่งแท่งอ่ะมันจะมีแค่ขั้วเหนือมันจะเป็นขั้วเหนือขั้วใต้อยู่ตรงข้ามมาเสมอโอเคปะจะไม่มีทางนะครับเจอแม่เหล็กขั้วใต้อย่างเดียวไม่มี จะไม่มีทางเจอแม่เหล็กขั้วเหนืออย่างเดียวไม่มีปัจจุบันยังไม่ค้นพบ อ่ายังสร้างไม่ได้ด้วยเพราะเราตอบว่ายังไม่มีไปก่อนโอเคไหม ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเอามาใกล้กันอ่ะเขาบอกว่าขั้วชนิดเดียวกันจะผลักกันคล้ายๆกับประจุชนิดเดียวกันคล้ายๆไหมถ้าประจุชนิดเดียวกันจะผลักกันใช่ปะถ้าประจุชนิดตรงข้ามกันจะดึงดูดกันถูกไหมครับอันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าขั้วต่างชนิดกันครับก็จะดึงดูดกันตามรูปนี้เนาะดูรูปนะครับตรงนี้นะเขาเอาตัวแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งมาแขวนไว้ก่อนเอาอีกแท่งหนึ่งเข้ามาใกล้ๆถ้าเอาขั้วเดียวกันมาใกล้กันมันจะออกแรงผลักกันสังเกตไหมเห็นนะถ้าเอาขั้วเดียวกันครับเหนือเจอเหนือครับก็ผลักเหมือนเดิมเห็นป่ะโอเคถ้าเกิดว่าตัวนี้บ้างอะเอาใต้ชนเหนือกระดูดไหมก็จะดูดกันอะไรแบบนี้ครับอันนี้คนรู้ไว้เนาะผ่านๆไม่มีอะไร มีความรู้เพิ่มเติมนิดนึงครับทุกคนครับตรงนี้นะ อ๋อเขาบอกว่าโลกเนี่ยก็มีสนามแม่เหล็กเหมือนกันครับซึ่งอย่าไปคิดมันแรง สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยแท้จริงค่อนข้างเบามากๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่ามันมันเบาขนาดไหนนะ เราเรียกนะครับตัวนี้ว่าขั้วแม่เหล็กโลกครับทุกคน ซึ่งบอกว่ามันจะอยู่ใกล้นะครับกับขั้วเหนือนะฮะทางด้านภูมิศาสตร์ แล้วก็ขั้วใต้ทางด้านภูมิศาสตร์ด้วย เปรียบเสมือนว่ามีแท่งแม่เหล็กเนี่ยวางตัวในแนวเหนือใต้ตามรูปอ่ะทุกคนฟังนิดหนึ่งครับฟังนิดหนึ่งนะฮะ คือเขาบอกว่าแม่เหล็กเนี่ยแม่เหล็กนะแม่เหล็กขั้วเหนือเนี่ยชี้ทิศเหนือเสมอพี่พูดถึงแม่เหล็กนะครับชี้ทิศเหนือเสมอแต่ว่าแม่เหล็กขั้วใต้ฮะก็จะชี้ทิศใต้เสมอด้วยเหมือนกันถูกปะ ประเด็นคือตอนเนี้ยโลกของเราอะครับมันจะมีการนิยามคำว่าขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ขึ้นมา คือทิศเหนือที่เราคุยทุกวันเนี้ยอันนี้เรียกขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์โอเคปะ กับตัวนี้ครับขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์นะครับตัวนี้อยู่ จากรูปตรงนี้เนี่ยดูให้ชัดนะฮะจากรูปตัวนี้ดูให้ชัดนะครับเราเห็นใช่ไหมอ่ะไอตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ โอเคปะกับจุดเนี้ยเรียกว่าเป็นขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์อยู่แถวนี้แถวนี้นะแถวนี้นะทำไหมฮะซึ่งจุดนี้ครับมันคือจุดที่เออเขาเรียกว่าอะไรอยู่ตรงข้ามกันอะตามแนวการเอียงตัวของโลกพอดี คือโลกมันเอียงถูกไหมโลกเวลามันหมุนนะครับมันไม่ได้หมุนตรงๆถูกปะแกนโลกมันจะเอียงไปเท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า องศาโดยประมาณ โดยประมาณนะครับพี่จำได้ว่ามันเกือบหนึ่งวันอ่ะ ยี่สิบสามจุดห้า ประมาณเนี้ยเออเพราะงั้นเนี่ยครับเวลาที่มันหมุนนะครับทุกคนเขาบอกขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์อยู่นี่ขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์อยู่นี่ แต่ว่าแนวการวางตัวของแม่เหล็กโลกอะครับมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆอ่ะใครก็ตามแต่นะฮะที่คิดว่าแม่เหล็กขั้วเหนือเนี่ยต้องอยู่ที่หมายต้องบอกว่าใครก็ตามแต่ที่คิดว่าขั้วเหนือนะครับเออจะต้องมีแม่เหล็กเนี่ยวางตัวอยู่นั้นเป๊ะๆขอตอบไม่ใช่มันเอียงกันเล็กน้อยเห็นไหมเออ ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราเรียกเป็นขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ถูกปะหรือว่าทิศเหนือทางภูมิศาสตร์ถูกไหมฮะตัวนี้นะ มันจะเปรียบเสมือนว่ามีแม่เหล็กขั้วใต้อยู่ครับ ตัวนี้ เราเรียกว่าขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์จะเปรียบเสมือนว่ามีแม่เหล็กขั้วเหนืออยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่เอาเข็มทิศมาวางสมมุตินะฮะพี่เอาเข็มทิศเข็มทิศมาวางนะ เข็มทิศตัวนี้สีน้ำเงินอยู่นี่ มับ เดี๋ยวสิ อ่ะเข้ามา อันนี้เข็มทิศ โอเคหน้าตาตามนี้เนาะเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับทุกคนครับกับเข็มทิศพี่นะครับก็คือว่าอย่างน้อยเราต้องรู้นะว่าเข็มทิศเนี่ยเวลาเขาว่านะเขาใช้สีแดงเนี่ยเป็นขั้วเหนือนะฮะเสมอ อันเนี้ยตัว N เห็นอันนี้มองออกปะวะ อ่ะพอเห็นอยู่แหละแล้วก็นี่ S ครับ โอ้เขียนตาชิบหาย สีฟ้าแล้วกันนะ อ่ะตามนี้ สิ่งที่เราควรรู้นะครับคือถ้าเราเอาแม่เหล็กมาวางเรารู้ใช่ปะไอ้ขั้วเหนือเนี่ยชี้ไปทางเหนือถูกไหมได้ไหมแม่เหล็กขั้วเหนือครับชี้ทางทิศเหนือเสมออันนี้จริงนะฮะจริงนะครับแต่ว่าการที่มันชี้อย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าเพราะว่าโลกเราอะครับเปรียบเสมือนว่ามีแม่เหล็กขั้วใต้อยู่ด้านเหนือ แนะนำนะครับไปลองอธิบายตัวเองตัวเนี้ยดีๆนะ ขั้วโลกเหนือทางภูมิศาสตร์โอเคปะ สนามแม่เหล็กเนี่ยหมายต้องบอกว่าแม่เหล็กของเราครับจะชี้ทิศเหนือเนี่ยหาขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์เสมอซึ่งการที่มันชี้เนี่ยเกิดจากการที่บริเวณขั้วโลกเหนือครับเปรียบเสมือนว่ามีสนามแม่เหล็กขั้วใต้อยู่เหนือกับใต้เนี่ยมันเลยต้องชี้เข้าหากันตามทันไหม ในทางตรงกันข้ามนะครับที่ขั้วโลกใต้ทางภูมิศาสตร์อยู่ตรงนี้อันนี้เรียกขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ใช่ปะ มันจะเปรียบเสมือนว่ามีสนามแม่เหล็กครับโทษครับเปรียบเสมือนว่ามีแม่เหล็กครับ ขั้วเหนืออยู่ พอมีแม่เหล็กขั้วเหนืออยู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าถ้าเราแม่เหล็กมาวางอะ แม่เหล็กขั้วใต้ก็ชี้เข้าหาทิศเหนือ ก็ชี้เข้าหาขั้วเหนือแล้วกันอะไรแบบนี้ พอเก็ตไหมได้ปะได้ปะเออแม่เหล็กเนี่ยวางอาทิศเหนือชี้เหนือแหละทิศใต้ชี้ใต้รู้อยู่แล้วแต่การที่มันชี้เนี่ยเกิดจากว่าแม่เหล็กโลกอะฮะ แม่เหล็กโลกอะมันมีใต้อยู่เหนือไงแล้วก็มีเหนืออยู่ใต้แค่เนี้ย อันนี้ส่วนแรกนะครับขอฝากตัวนี้หน่อยนะฮะอันนี้มันคงจะไม่ใช่คำถามสำคัญหรอกแต่ว่าอยากให้เอาไปอธิบายตัวเองกันงงอะ มีโอกาสครับมีโอกาสมากที่จะงงไปลองดูดูตรงนี้ดีๆนะครับ พี่จะขอครับเกริ่นตรงนี้ต่ออีกเล็กน้อยนะฮะตัวนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการวางเข็มนะดูนิดนึงนะ เรามาวางเข็มทิศในบริเวณที่ไม่มีแม่เหล็กอื่นรบกวนเลย เขาบอกว่าครับเข็มชี้ทิศเหนือของเข็มทิศ จะชี้ไปยังขั้วใต้นะฮะของขั้วแม่เหล็กโลก ซึ่งถือว่าเป็นด้านขั้วโลกเหนือทางภูมิศาสตร์ อ่ะเอาตรงนี้ให้เข้าใจแล้วกัน ถ้าเอาจากนี้จบเลย เข็มชี้ทิศเหนือของเข็มทิศ จะชี้ไปยังขั้วใต้ของแม่เหล็กโลก แต่ขั้วใต้ของแม่เหล็กโลกนะครับมันอยู่ที่ขั้วโลกเหนือทางภูมิศาสตร์ไง โอเคปะดูจากรูปเมื่อกี้นะครับแล้วพยายามอธิบายตัวเองดีๆนะ ในทางกลับกันครับ เข็มชี้ทิศใต้นะครับของเข็มทิศเนี่ยก็จะชี้ไปยังขั้วโลกเหนือนะฮะของขั้วแม่เหล็กโลก โอเคไหมชี้ขั้วเหนือของขั้วแม่เหล็กโลกซึ่งนับได้ว่าครับเป็นขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์คือทิศใต้ โอเคซึ่งก็มีการสรุปนะครับว่าตอนนี้เข็มชี้ของเข็มทิศเนี่ยจะชี้ไปยังขั้วแม่เหล็กโลกนะฮะซึ่งไอ้ขั้วแม่เหล็กโลกอ่ะมันตรงข้ามครับกับขั้วทางภูมิศาสตร์ ถ้าตอนนี้เราอยู่ขั้วโลกเหนือถือว่ามีสนามแม่เหล็กขั้วใต้ ถ้าอยู่ขั้วโลกใต้ถือว่ามีสนามแม่เหล็กขั้วเหนืออะไรแบบนี้โอเคคิดว่าน่าจะผ่านไม่น่ามีอะไร อ่านี่มีเกร็ดความรู้สำคัญเล็กน้อยนะฮะตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญนะเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยแล้วกัน อ่าบอกว่าขั้วแม่เหล็กของโลกครับไม่ได้อยู่นิ่งครับ อ่าไม่ได้อยู่นิ่งที่เดิมตลอดนะฮะแต่มีการเปลี่ยนตำแหน่งไปในแต่ละปีตามรูปด้านขวาตัวนี้ คือถ้ามาดูเนี่ยอันนี้ขั้วโลกใต้เห็นปะขั้วโลกใต้เนี่ยถ้าเกิดพี่ถามว่ามีขั้วแม่เหล็กครับขั้วไหน ขั้วเหนือถูกไหมขั้วเหนือนะขั้วเหนือนะฮะขั้วโลกใต้เนี่ยจะมีขั้วแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือ ถ้าวางเข็มทิศไว้เนี่ยไอ้ด้านที่ชี้เข้าหาตัวเนี้ยต้องเป็นด้านไหน ด้านชี้เข้าหา ใต้โอเคปะได้ไหมได้ไหมเพราะมันมีสนามแม่เหล็กขั้วเหนืออยู่อะมันเปรียบเหมือนตัวด้าน N อะทันปะเออถ้าเปรียบเสมือนด้าน N เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าเอาเข็มทิศมาวางมันจะขั้วใต้ชี้เวลาคิดไม่ได้คิดมากเข็มทิศเนี่ยถ้าเกิดมันเขียนว่าใต้อะมันต้องชี้ที่ใต้เท่านั้นโอเคปะไม่งั้นมันจะหลอกเราทำไมอ่านงงเข้าใหญ่ดิถ้าเข็มทิศเขียนทิศใต้ครับต้องชี้ที่ใต้เขียนทิศเหนือครับต้องชี้ทิศเหนือเอาแค่นี้พอโอเค เขาบอกว่าในปีสองพันเอาใหม่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ก่อนนะเนี่ยขั้วแม่เหล็กอยู่มาเนี่ยแล้วค่อยเปลี่ยนตำแหน่งขั้วแม่เหล็กมาเรื่อยๆโอเคไหมฮะก็เห็นว่าตอนนี้ขั้วแม่เหล็กเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆในแต่ละปีอะไรแบบนี้นั่นเอง โอเคตรงนี้ครับทุกคนก็จะจบนะครับในหนึ่งหัวข้อไปเรียบร้อยแล้วพี่ขอเบรกครับสั้นๆตรงนี้หนึ่งอันละกันอ่ะเบรกครับ